ค่ะอา มารีวิว ก็ เป็น เป็นเนี้ยเป็นครีมเนี้ยเป็น สเปรย์ค่ะเนี้ยเป็นที่ฉีดหน้า เนี่ยเป็น ที่ทำบาร์ค่ะทำอันนี้
แก้อะไรคะ
ชื่อจาก ไม่รู้ ไม่บอกค่ะ
ค่ะ
อันนี้ค่ะอันนี้เป็นที่หาปากมาแกะ
ทาปากทาตอนไหนคะ
เออค่ะอันนี้ นี่เห็นไหมเห็นไหม
เห็นค่ะเห็นค่ะ นั่งนั่งผิดค่ะนั่งใหม่ค่ะ
อันนี้เป็น ถ้วยตวงค่ะ
ช่วยตวงอันไหนคะบิดให้เรียบร้อยด้วยค่ะบิดให้เรียบร้อยด้วยค่ะ
ถ้วยตวงอันนี้ อันนี้เป็นลาม อันนี้เป็นลามของของเราค่ะอันนี้เป็น กาวค่ะ กดตอนค่ะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็น เป็น
เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็น เป็นจุ่มอาหารค่ะ
สีผสมอาหาร ไม่ใช่ยาหม่าม้าเหรอคะ
อันนี้เป็นถ้วยตวงค่ะ
อันนี้ยาหม่าม้าปะคะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเฉียหารอันนี้เป็นครีมค่ะคนได้ค่ะ
ค่ะ
ไว้ไว้ทาแขนค่ะ
<laughs> ทาขาได้ไหมคะ
ทาขาได้ค่ะแล้วก็หาแขนแล้วก็หาปากแล้วก็
ทาปากได้ด้วยเหรอคะ
หาหน้า
ค่ะ
แล้วก็บีบบีบบีบก็ เจาะแล้วก็ นี่ แล้วก็มัน ออกออกออก
มันออกมาแล้วค่ะ ดมดมสิคะ เป็นไงคะ
หอมมากค่ะ มาหาเลย
อ่า
จับที่ตัวก่อนก็ อัน ขอเอา เนื้อจาน ใช้ลงไปค่ะ หมดแล้วว่า แม่หมดแล้วอ่ะ
ใครไปเล่นนะคะ
ใส่แล้วค่ะ ก็ใส่ แม่เปิดหน่อยค่ะ แกะไม่ได้แกะหน่อยค่ะแกะ แกะได้เออแกะได้แกะ ใช่แล้ว ใส่แหละ กดก่อนค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราผสมก่อนนะคะ แล้วก็ มาทำไมคะ
ก็ มาอันนี้ใส่อันนี้เลย
อันนี้ไว้ฉีดตรงไหนคะ
ไม่ฉีก
ระวังโดนหน้านะคะ
มีตอนหน้าค่ะ
ระวังนะคะ
แม่ไหมคะ มันแข็งเนี่ยแข็งมาก แข็งแล้ว ต่อไปเชียร์หันค่ะ เนี่ยเอาสีนี้อ่ะ อืมเนี่ยเอาสีเหลืองอ่ะ
ไหนคะสีเหลือง
แกะ โอ๊ยแกะอะไร แกะ
โอเคเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่กับตอนผสมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
ขออันนี้
ทำไงคะ ทำไงคะ
ขออันนี้
ยังไงคะ
กัน ขออันนี้กัน
ยังไงคะ บ๊ายบายปะคะ
หอมมากค่ะ
บ๊ายบายไหมคะ
โอ้ ยใช่
ไม่ยอมจบค่ะ
ใช่ได้
โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะ คลิปต่อไป ไงคะ
เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวกลับไปสิคะบ๊ายบายค่ะเนื้อเจอกันนะ บ๊ายบาย ก็ทำ